สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดงาน ONE EV ดันอาชีวะผลิตกำลังคนรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดงาน ONE EV Open Network of Education for Electric Vehicle และมอบนโยบายการขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ด้านยานยนต์ไฟฟ้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวรายงาน และมีนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายกฤษดาอุตตโมท นายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้า สถานประกอบการ คณะผู้บริหารและครู จากสถานศึกษาที่เปิดสอนสาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า ห้าสิบเอ็ด แห่ง และนักเรียนนักศึกษาจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมงาน นางสาวตรีนุชเทียนทองได้กล่าวว่า จากที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับนโยบาย Zero Emission โดยมีเป้าหมายสนับสนุนให้ประเทศไทย มุ่งสู่พลังงานสะอาด ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเร่งเตรียมความพร้อมประเทศไทย ในการเข้าสู่สังคมรถยนต์ไฟฟ้า รัฐบาลจึงสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์สันดาป และหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสะอาด ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และยังได้รับการตอบรับจากภาคประชาชน ในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น การผลิตกำลังคนเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย จึงมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ในฐานะเป็นผู้ผลิตและพัฒนากำลังคน ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนกำลังแรงงานดังกล่าว โดยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากสถานประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญ ภายใต้คณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา กลุ่มอาชีพยานยนต์ไฟฟ้า ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตกำลังคนอาชีวศึกษา พร้อมยกระดับอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะสูง ผลิตคนให้ตรงกับความต้องการของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยกลไกความร่วมมือ อีกทั้งขับเคลื่อนขยายไปสู่การเรียนการสอนในระบบทวิภาคีให้เกิดคุณภาพสูงและต้องพัฒนาทักษะ upskill และ reskill ให้กับประชาชน สังคม พร้อมทั้งร่วมกันผลักดันความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ให้นโยบาย Zero Emission บรรลุสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ และรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง
คือเป้าหมายของเราเนี่ยโดยรัฐบาลนะคะโดยท่านนายกเองก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการให้ เรื่องของการ zero emission เนี่ยนะคะก็คือเรื่องของ การใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อลดมลพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกตรงนี้ก็กลับมาที่กระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะยิ่ง อาชีวะซึ่งถือว่าเป็น หน่วยงานสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนเรื่องนี้วันนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าเราเนี่ย จากที่เราเคย รูปแบบในการเรียนการสอนแบบเครื่องยนต์ปัจจุบันนี้เนี่ยก็กลุ่มหนึ่งก็ต้องเป็น up skill ใช่ไหมคะคือก็ up skill เป็นเป็นเป็นเรื่องของ อี วี ไปเลยก็ส่วนหนึ่งเนี่ยที่อาจจะต้องเอ่อเรียนเป็น curriculum ตรงนี้เป็นหลักสูตรเลยตรงนี้เราก็มีประมาณห้าสิบกว่าแห่งอยู่แต่ทีนี้เราคงต้องมาสร้างความร่วมมือเพราะว่านวัตกรรมต่างๆก็ไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็กลับมาที่ทวิภาคีนะคะก็เมื่อเช้านี้ก็เลยเป็นการทำความร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะกับ นายกสมาคมยานยนต์ไทยนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการในการที่จะสร้างความร่วมมือแล้วก็ให้การขับเคลื่อนเรื่อง อี วี กับการจัดหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ของเด็กๆของเราแล้วก็ up skill re skill ไปต่อได้
ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน จากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ทำความร่วมมือกับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าและสถานประกอบการนับเป็นการเริ่มเฟสแรกโดยในครั้งนี้สอศ.ได้ต่อยอดความร่วมมือและขยายผลด้านยานยนต์ไฟฟ้าระหว่างสอศ.กับสถานประกอบการด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน สิบสาม แห่ง ภายใต้คณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มอาชีพยานยนต์ไฟฟ้า มีการนำร่องณวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีซึ่งเป็นสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็งและเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะเป็นการตอบโจทย์การพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ายกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนทวิภาคีคุณภาพสูงและมีสมรรถนะวิชาชีพที่ทันต่อเทคโนโลยีให้เป็นไปตามความต้องการของสถานประกอบการเชื่อมโยงมาตรฐานอาชีพและมาตรฐานการปฏิบัติงานร่วมกับการพัฒนาครู และครูฝึกในสถานประกอบการ สอศ.พร้อมแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนและร่วมกันสร้างผู้เรียนอาชีวศึกษาไทยไปสู่มาตรฐานประเทศและมาตรฐานสากล พร้อมเป็นกำลังในการขับเคลื่อนประเทศให้เดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง